แล้วสำหรับมุมมองการลงทุนในปีนี้พี่แจ็คกี้มองยังไงบ้างคะดูเหมือนพี่แจ็คกี้จะน่าจะไปลงทุนต่างประเทศเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่มองยังไงครับ อืม
จริงๆ หลาย ๆ คนอ่ะชอบลงทุนแล้วก็เอาตัวเลขอ่ะมาคิดตอนสิ้นปี เฮ้ย ตอนนี้พอร์ตหุ้นเราเท่าไหร่
ค่ะ
มันเริ่มต้นเท่าไหร่
อืม
นู่นนี่ เฮ้ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
ผมว่า มันถ้าระยะยาวมันก็พอได้ แต่ระยะสั้นผมว่ามันอาจจะเป็นวิธีที่ผิด
อืม
เพราะจริง
อืม
ๆ อ่ะ key metric หรือ key takeaway ของการลงทุนเรา
ระยะยาวนี่กี่ปีคะพี่แจ็คกี้
มันอาจจะไม่ใช่ราคาหุ้น
อืม
ผมว่าระยะยาวก็คือ 10 ปีขึ้นไป แต่เราต้องมี key metric ในการจับทำไมอาลีบาบา 4 ปีแรกที่เขาทำธุรกิจเขาไม่มีรายได้สักบาทแต่
ค่ะ
อืม
valuation เขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอนึกออกไหมครับ
อืม
เพราะจริงๆ มันไม่ใช่ราคาหุ้นนะครับ
อืม
มันคือ key metric หลายๆคนก็เลยบอกว่าเอาราคาหุ้นสิ้นเดือนมาบอก
อืม
เฮ้ย บริษัทมันทำผลประกอบการหลาย ๆ อย่างทำ key metric ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อย ๆทำไมราคาหุ้นมันลง
ครับ อืม
ระยะสั้นมันเป็นแบบนั้นครับ มันทำงานแบบนั้น
อืม
แต่ระยะยาวสุดท้ายแล้ว ผลกำไรของบริษัทอ่ะ มันก็ถึงมาสะท้อนที่ราคาหุ้น แต่ประเด็นคือเราก็ยังขาด growth ไง ถูกไหม
อืม
อืมค่ะ
แล้วถ้าผมบอกว่าปีที่แล้วผมผลตอบแทนจากหุ้นเป็นไง ผมก็บอกว่าบวกแต่บวกไม่เยอะ แล้วก็
อืม
อืม
บวกที่ต่างประเทศ แต่หลาย ๆ หุ้นหลาย ๆ ตัวของผมอ่ะมันยังอยู่ในวิกฤต มันอยู่ในโซนล่างอยู่เลย
อืม
ค่ะ
หลาย ๆ คนที่เคยฟังคลิปผม ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยผมอ่ะสนใจลงทุนแล้วก็ผมเป็น big bet ของผมเหมือนกัน
อืม
เงินที่ผมลงทุนมา 15 ปีตอนนี้ประมาณ
อืม
53-55% นะอยู่ในกลุ่ม education ของจีน
โอ
โอ
เพราะมัน้เกิดวิกฤตที่เรียกว่า
้
triple bottom
ค่ะ
มันเป็นวิกฤตประเทศจีน
อืม
อืม
วิกฤตกลุ่มอุตสาหกรรมจีน และที่สำคัญหลาย
ค่ะ
ๆ ตัวเป็นวิกฤตเฉพาะตัว มันถูกขนาดไหน
อืม
ถูกขนาดแบบหุ้นการศึกษาจีน PE 1 PE 2 PE 3 เต็มไปหมดเลย
อืม
หลาย ๆ ตัว Market Cap หาร Operating Cash Flow อ่ะไม่ถึง 1 ปีคือคืนทุนแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
บริษัทสมมุติ 1,200 ล้านอ่ะเขาหาเงินได้ 1,500 ล้านภายใน 1 ปีอ่ะหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ
อืม
กระแสเงินสดท่วมท่วมท่วม แต่ถ้าเราไป valuation ว่าเฮ้ย บริษัทเนี้ยมันโตมาขนาดไหนภายในเวลา 3 ปีเนี้ยปรากฏว่ามันลดลงมา
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยราคาหุ้น
อืม
อืม
แต่จังหวะแบบนี้มันอาจจะเป็นจังหวะของการลงทุนก็ได้ เพราะ Key Metric ที่เป็นโรงเรียน
ครับ
Key Metric เป็นจำนวนนักเรียนหรือค่า
อืม
ค่ะ
เทอมหรือรายได้มันเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 3-4 ปีนี้นะครับ
อืม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าจริงๆ หลายๆ คนนะผมว่า โชคดีแล้วที่เราอยู่ในประเทศที่มันแบบมันเป็น golden time period แล้วเราหาเงินได้ก่อน
อืม
เราอาจจะไม่ได้หาเงินได้แบบบรูไนไม่ได้หาเงินได้แบบนอร์เวย์แต่มันก็ได้เพียงพอที่เราจะตั้งต้น
ค่ะ
ครับ
แล้วสามารถลงทุนในธุรกิจที่มันเป็น exponential trend ในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าครับ
อืมอ่ะงั้นทิ้งท้ายหน่อยครับทั้งพี่ป๋องแล้วก็พี่แจ็คกี้ครับ
อืม
แล้วสรุปปีนี้เราควรจะต้องทำยังไงดีกับการลงทุนของเราทั้งในมุมมองไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามครับ
ก็ผมไม่ค่อยถนัดต่างประเทศนะผมขอ
ได้ครับ
ค่ะ
พูดแค่ไทยแล้วกันเจ็กกี้
อืม
ต่างประเทศ จะดีกว่า <laughs> ก็ส่วนตัวผมคิดว่าเมืองไทยก็ลงทุนแบบ selective buy นะครับ
ค่ะ
เลือกเป็นตัวตัวเลือกเป็นช่วงๆ
อืม
ตามข่าวสารที่ภาครัฐออกมาแต่ละช่วงนะ อย่างช่วงนี้จะมีกระตุ้นหมวดไหน ใครจะได้ประโยชน์นะ Entertainment Complex ใครจะได้
อืม ค่ะ
อืม
อืม
จะตั้ง Infra Fund รถไฟฟ้า 20 บาท ใครจะได้
ครับ
หรือจะมีลดภาษีอะไรไหม
อืม ค่ะ
จะเก็บแวตไหม หรือจะอะไรไหม
อืม
เออ
ตอนนี้ต้องติดตามข่าวสาร
อืม
อืม
หลาย ๆ ทางนะฮะต้องบอก
ค่ะ
HoonVision บอกพวกเราด้วยมีข่าวอะไร แล้วก็
ได้ค่ะ
จะได้นำไปปรับตัวนะ เพราะว่าจริง ๆ เดี๋ยวนี้ต้องเรียนเลยว่าการเล่นหุ้นมันไม่หมูเหมือนแต่ก่อนแล้วฮะเพราะว่าคนเล่นเป็นกันหมดละ
อืม ใช่
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสาย
ค่ะ
fundamental หรือสาย technical นะฮะเพราะว่าทุกคนเข้าถึงได้หมดละ
อืม
ครับ
ค่ะ
ความข้อมูลข่าวสารถึงกันหมด เพราะฉะนั้น ก็อาจจะลงทุนยากนิดนึง แต่ว่า ผมว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วง ที่ต้องระมัดระวังนะครับแต่ก็อย่ากลัวเกินไปก็แล้วกัน
อืม
เดี๋ยวเผื่อ มันอาจจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นก็ได้นะฮะ
ค่ะ
บางทีเราอาจจะฟังหมอดูมากไปเราก็เลยกังวล <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยว ในถ้าเป็นกลยุทธ์ผมก็คือ wait and see แล้วก็
Wait and see ก่อนนะครับ
selective buy เป็นตัวตัว
อืม ครับ
เป็นช่วงๆครับ
ค่ะ
ครับทิ้งท้ายหน่อยครับพี่แจ็คกี้ครับ
พี่แจ็คกี้ล่ะคะ
ผมว่าปีเนี้ยมันเป็นปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่ง เพราะว่าทั้งอินทรีใช่ไหมทั้งมังกรเขาจะสู้รบกัน
ค่ะ
มันก็ต้องหา sector ที่มันพอเป็นไปได้ที่มันไม่ได้กระทบกับ
อืม
tech war หรือ trade war อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมลงทุนในอุตสาหกรรมการศึกษาจีนสัดส่วนเยอะสุดรองลงมาก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีของประเทศจีนอะไรเงี้ยครับมันถูก
อืม
ค่ะ
มาก จริงๆ ถ้าเราสามารถเก่งไปมองหุ้นแบบอเมริกาได้ จริงๆ อันนั้นคือแบบ first data เลยสำหรับเทคโนโลยี
อืม
คุณลงทุนแบบเทสลาลงทุนแบบ
อืม
TSMC พวกเนี้ย
อืม
โอ้คุณก็ได้เงินไปแล้ว
ค่ะ
แต่ประเด็นคือถ้าคุณคิดแบบนั้นไม่ทัน
อืม
เราลงทุนแบบโฮมโปรก็ได้
อืม
ค่ะ
โฮมโปรจริงๆอ่ะเขาเห็น success model ของ Home Depot ที่อเมริกา ที่มัน success มาตั้งหลายสิบปีมาก่อน แล้วพอเขากลับมาเมืองไทยอ่ะเฮ้ยมันยังไม่มีโฮมโปรในเมืองไทย
อืม
หรือลงทุนแบบ CPN ก็ได้ค้าปลีกที่อเมริกาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
วอลมาร์ทมันเฟื่องฟูขนาดนั้นมาก่อน CPN เห็นโมเดลแล้วก็เอามาทำในประเทศไทย
อืม
ค่ะ
ผมก็เหมือนกันผมลงทุนแบบพวกนี้ครับ
อืม
จริงๆ อย่างหุ้นอย่าง TSMC ก่อนหน้านี้ Market Cap มากกว่า SMIC นี่ประมาณ 75 เท่า แต่
อืม
อืม
รายได้อะมันน้อยกว่ากันแค่ 11 เท่า แล้วเรามองว่าถ้า SMIC เนี่ยมันเป็นตัวแทนของโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ที่สุดท้ายอ่ะจีนสามารถผลิตได้ถูก แล้วถ้าเขาสามารถผลิตได้แบบ
อืม
7 นาโนเมตร 5 นาโนเมตร 2 นาโนเมตรได้ แล้วเขาจะแซงใหญ่กว่า TSMC Market Cap มันควรจะไม่เล็กกว่ากันถึง 75 เท่า ภายในเวลา 6 เดือนนี้หุ้นอย่าง TSMC มันก็ขึ้นมาได้ถึง 3 เท่า
ครับ
ทุกวันนี้พอมันขึ้นมา 3 เท่า มันก็ยังห่างจาก TSMC อยู่ตั้ง 25 เท่า
อืม
ทั้งนั้นที่รายได้ต่างกันแค่ 11 เท่าเอง
ค่ะ
หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมว่าถ้าเราพลาด step แรกไปจริง ๆ มันก็ยังมี step รองอยู่ step รองอยู่
อืม
แล้วบางทีคนที่ทำอะไรเป็น first lead ก่อน อาจจะไม่ได้ success ก็ได้ จีนเนี่ยเขาเก่งในเรื่อง copy and development แล้วผม
อืม
ค่ะ
ว่าจริง ๆ ถ้าอเมริกาเขาสามารถขายของพรีเมียมได้แบบ Apple แบบ Tesla ผมว่าเขามีที่ยืน แต่ถ้าเขาทำไม่ได้เมื่อไหร่นะ
อืม
และ R&D มันเยอะจีนเนี่ยพร้อมจะ copy and develop เลย
อืม
เหมือนยาเราเห็น Eli Lilly ดัง ตอนนี้บริษัทในจีนต่างๆเนี่ยเตรียมผลิตเต็มไปหมดแล้ว แล้วก็แอบขายในเถาเป่า แอบขายแล้วนะครับ โดยไม่สนใจ patent
อืม
หรือหุ้นอย่างจัดฟันใสถูกไหม
ค่ะ อืม
ที่ก่อนหน้านี้มันมีหุ้นจัดฟันใสแบบ Invisalign
ครับ
ถูกไหมครับ มันสามารถขึ้นมาได้ 300 เด้งเลย ประเทศอื่นอย่างเยอรมัน เขาก็ต้องรอให้ patent หมดอายุค่อยทำเชื่อไหมครับ
อืม
ประเทศอย่างจีน เขาสามารถทำจัดฟันใสมาตั้งแต่ 20 กว่าปีก่อนตั้งแต่
อืม
อืม
patent ไม่หมดอายุ แล้วพอผ่านมาจน patent หมดอายุ เขาจัดฟันใสตอนนี้สเกลออกนอกโลก ออกนอกประเทศจีน มาไปอิตาลีไปสเปน
ค่ะ
ในจีนเขาสามารถแย่ง Market Share Invisible ไอ Invisalign เนี่ยขึ้นมาเป็น
อืม
ค่ะ
อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าถ้าคุณไม่สามารถขายของพรีเมียมได้ ตลาด mass เนี่ยเสร็จจีนหมดแล้วครับ
โอ้ อะฟังแล้วเป็นยังไงครับคุณบี
โหก็ถือว่าเป็นมุมมองการลงทุนในปีนี้นะคะทั้งในเรื่องของในประเทศใช่ไหมคะอย่างที่พี่ป๋องบอกว่าให้
อืม
selective buy หุ้นไปรายตัวนะคะมีประเด็น
อืม
อะไรก็ให้ follow ตรงนั้นประกอบการตัดสินใจส่วนพี่แจ็คกี้ก็ให้มุมมองการลงทุนในเรื่องของต่างประเทศค่ะ
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คกี้และพี่ป๋องมากๆเลยนะคะดึกเลยวันนี้
อ่ะตอนนี้ดึกแล้วเดี๋ยวยังไงทุกคนยังตั้งใจฟังขอเสียงปรบมือให้สองท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบ